เนี่ยนะคะเป็นกลีบ mini rose ค่ะ ขนาดประมาณ 2 เซนนะคะ เป็นกลีบเล็กๆค่ะ ใช้ทำดอก mini rose ได้นะคะ หรือจะใช้ทำเป็นดอกตุ๊ตู่นะคะ ก็ได้สวยงามค่ะ หรือจะใช้ทำเป็นดอกสอดเกสรนะคะ สอดเกสรได้เล็กๆค่ะ ก็สวยนะคะ น่ารักนะคะ ขนาดของกลีบประมาณ 2 เซนนะคะ หลายท่านนะคะที่ใช้ตกแต่งกระทงแบบนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ถุงหนึ่งได้เยอะมากเลยนะคะ ร่วม 3,000 กลีบถึง 3,500 กลีบเลยค่ะนะคะ 1 ขีดนะคะ ได้เยอะมากๆ ถ้าหากว่าใครจะใช้สีนะคะ จะชอบสีต่างๆเนาะ ก็ใช้สีย้อมผ้านะคะ ย้อมได้เลย วิธีการย้อมนะคะ ปรึกษานะคะ เจี๊ยบได้ เจี๊ยบให้คำแนะนำนะ ให้คำปรึกษาได้เลยนะคะ ทักมาถามกันได้เลยนะคะสำหรับกลีบ mini rose ขนาดประมาณ 2 เซนค่ะนะคะ ใช้ตกแต่งกระทงสวยงามมากเลยนะคะ หรือจะใช้ตกแต่งงานอย่างอื่นนะคะได้นะคะ หรือจะทำเป็นดอก mini rose ก็ได้ทำเป็นกุหลาบจิ๋วอะค่ะนะคะ หรือจะใช้เป็นทำเป็นดอกตุ๊ตูนะคะ ดอกสอดเกสรได้หมดเลยแล้วแต่ชอบนะคะกาวทำดอกไม้นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ กาวทำดอกไม้นะคะ กาวสำหรับทำดอกไม้โดยเฉพาะอันนี้ถุงนี้นะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ 1 กิโลนะคะ เจี๊ยบจะแพ็คเป็น 2 ถุงแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะเป็น 2 ถุงนะคะ สะดวกใช้นะคะ ดอกไม้ติดแน่นนะคะ แห้งไว แล้วก็ดอกไม้เซ็ตตัวได้ไวค่ะ เป็นกาวสำหรับทำดอกไม้โดยเฉพาะนะคะ เจี๊ยบชอบมากแล้วก็อยากจะแนะนำเลยนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าท่านไหนชอบนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะออกเดินทางนะคะ พรุ่งนี้ค่ำนี้เดี๋ยวเจี๊ยบแพ็คไว้รอเลยค่ะนะคะ แพ็คไว้รอลงกล่องเลยนะคะ ชุดนี้นะคะกลีบกระทงนะคะ กลีบกระทง กลีบดอกไม้ทำกระทงกระดาษสาค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ ออเดอร์นะคะ ไว้วางใจเนาะสำหรับกลีบกระทงสำหรับปีหน้าปี 2565 นะคะ ปีนี้เพิ่งผ่านไปไม่นาน พี่ๆน้องๆออเดอร์ไว้แล้ว ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ชุดนี้เดี๋ยวเจี๊ยบแพ็คค่ะ แล้วก็เตรียมส่งวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ชุดนี้เจี๊ยบแถมไปให้แล้วเนาะ มีแถมให้ทุกท่านนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ว่าจะใช้เท่าไหร่นะคะ เจี๊ยบมีแถมให้ทุกท่านเนาะนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ